สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ที่น่ารักของคุณครูโอนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้คุณครูจะสอนนักเรียนในเรื่องของการอ่านงานเขียนประเภทโน้มน้าวใจนะคะ ว่าเราเนี่ยควรจะอ่านยังไงนะคะ ให้ มีเหตุผลแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการอ่านนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะอ่านนะคะ เรามารู้จักงานเขียนประเภทโน้มน้าวใจกันก่อนว่ามันคืองานเขียนอะไรนะคะ งานเขียนประเภทโน้มน้าวใจเนี่ยมันก็คืองานเขียนนะคะ ที่มุ่ง ชักจูงนะคะ ให้ผู้อ่านเนี่ยเกิดความคล้อยตาม เปลี่ยนความคิด ความเชื่อ ทัศนคติ แล้วก็ ความศรัทธาต่างๆ ที่ทำให้เราเนี่ยอยากที่จะเข้าไปซื้อหรืออยากที่จะเข้าไปทำด้วยนั่นเองค่ะ แล้วทีนี้เรื่องราวต่างๆที่เราอ่านในชีวิตประจำวันนะคะ หากผู้อ่านเนี่ยรู้จักใช้เหตุผลวิเคราะห์ประกอบ กับมีวิจารณญาณในการอ่านเนี่ยก็จะทำให้สามารถตัดสินใจได้ว่าเรื่องที่อ่านเนี่ยมีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใดนะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้หรือไม่ นะคะ ว่าเป็นอย่างไรนั่นเองค่ะ ถ้าเราอ่านแล้วเราวิเคราะห์ได้นะคะ มีวิจารณญาณในการอ่านก็จะทำให้เราเนี่ยไม่หลงเชื่อไปง่ายๆนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะของสารโน้มน้าวใจนะคะ สารโน้มน้าวใจคืออะไร มันก็เป็นสารที่เราเนี่ยสามารถพบเห็นได้ในสื่อมวลชน จากการบอกเล่าปากหนึ่งไปสู่อีกปากหนึ่ง ซึ่งผู้ส่งสารนั้นเนี่ยเขาอาจจะมีจุดมุ่งหมาย ที่มีเจตนาดีหรือว่าไม่ดีก็ได้ อย่างเช่นเขาอาจจะบอกว่าเธอร้านน้ำร้านนั้นเนี่ยอร่อยมากเลยได้เยอะมาก เธอต้องไปซื้อนะ อย่างเงี้ยเป็นการเล่าปากต่อปาก เป็นการเชิญชวนหรือว่าชักจูงโน้มน้าวใจให้เราเนี่ยอยากไปลองสิว่าร้านที่เธอบอกเนี่ยมันอร่อยจริงๆไหม หรือว่า เธอเราไปซื้อครีมตัวหนึ่งมาตัวเนี้ยดังมากๆเลยใน TikTok นะ แล้วเราก็กินมาเธอเห็นไหมผิวเราขาวขึ้นมากเลย เนี่ยเป็นการพูดปากต่อปากกันมา เพื่อให้เขาเนี่ย สนใจเพื่อให้เพื่อนหรือว่าเพื่อให้ผู้ที่เราคุยด้วยสนใจในสิ่งที่เราเล่านะคะ เป็นการโน้มน้าวใจนั่นเองค่ะ ค่ะทีนี้เรามาดูแนวทางในการพิจารณาการงานเขียนนะคะโน้มน้าวใจ ว่าเราจำเป็นจะต้องพิจารณาอะไรบ้าง อย่างเช่นข้อ1นะคะ กำหนดจุดมุ่งหมายในการอ่านให้ชัดเจนค่ะว่าเราอ่านแล้วอ่านเพื่ออะไร อยากรู้ไปเพื่ออะไรนะคะ2ก็คืออ่านเรื่องหรือว่าเนื้อหาเนี่ยให้เข้าใจให้กระจ่างก่อนที่จะตัดสินใจ 3ก็คือสำรวจคำประโยคที่ใช้ภาษาเกินความเป็นจริงอย่างเช่นขาวภายใน2วันนะคะ ลดพุงภายใน1คืนแบบนี้มันอาจจะเกินจริงเกินไปนะคะ 4ก็คือตอบคำถามจากเรื่องให้ถูกต้องครบถ้วนชัดเจนตรงประเด็น 5ก็คือวิเคราะห์แล้วก็แสดงความคิดเห็นจากเรื่องที่อ่านได้นะคะ 3เราก็มาประเมินความน่าเชื่อถือของงานเขียนนั้นๆว่าควรที่จะเชื่อถือดีไหมหรือว่ามันไม่น่าเชื่อถือเลยนั่นเองค่ะคือการ พิจารณางานเขียนโน้มน้าวใจนั่นเอง ทีนี้เรามาดูตัวอย่างการวิเคราะห์งานเขียนประเภทโน้มน้าวใจนะคะคุณครูก็ยกตัวอย่างมาจาก ใน บทเรียนของ DLTV นั่นเองค่ะ บทนี้บอกว่า Color Care สีน้ำทาภายในระดับซูเปอร์พรีเมียมป้องกันแบคทีเรียและคราบฝังลึกนะคะผนังเลอะแค่ไหนก็เอาอยู่ เพราะในชีวิตประจำวันอาจเกิดคราบสกปรกเปื้อนผนังได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นคราบอะไรก็ตาม แม้ว่าจะสกปรกแค่ไหน คุณก็เอาอยู่ด้วยสี Color Care ที่จะช่วยให้คุณเช็ดล้างคราบสกปรกได้อย่างง่ายดาย อันนี้เป็นข้อความ ที่เขาเชิญชวนคุณคิดว่ามันเป็น งานเขียนประเภทโน้มน้าวจิตใจเนี่ยโน้มน้าวใจประเภทอะไร เวลาที่เราตอบคำถามนะคะเขาก็จะมีคำถามมาให้นักเรียนแบบนี้เลยงานเขียนโน้มน้าวใจเนี่ยจัดอยู่ในประเภทไหนเมื่อกี้ เป็นประเภทโฆษณา นะคะแล้วงานเขียนเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรลูกเวลาเราอ่านจบแล้วมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสีทาบ้าน นี่คือแนวทางการตอบคำถามเกี่ยวกับงานเขียนโน้มน้าวใจนะคะ 3แล้วภาษานะคะภาษาที่ใช้เนี่ย มีลักษณะอย่างไรเกินจริง มีข้อเท็จจริง เชื่อถือได้เพราะอะไรด้วยต้องบอกให้ได้ อย่างเช่นในข้อความโฆษณาเนี้ยบอกว่ามันเป็นภาษาที่ใช้เกินจริง อย่างเช่น ผนังเลอะแค่ไหนก็เอาอยู่ ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยเขาบอกว่าหากมีคราบสกปรกฝังแน่นอยู่แล้วเนี่ยอาจทำความสะอาดได้ไม่หมด จึงถือได้ว่ามันเป็นการกล่าวเกินจริง เพราะเป็นไงคะ สกปรกแค่ไหนก็เอาอยู่นะคะ มันเกินจริงเกินไป เพราะว่าเวลาเห็นที่เราซื้อน้ำยาอะไรมาก็ตามที่เรามาเช็คคราบเนี่ย พอมันฝังลึกแล้วเนี่ยเป็นยังไงลูก ขัดเท่าไหร่ก็ไม่ออก อันนี้เป็นความเป็นจริง แต่ในเนี้ยเขามีการกล่าวเกินจริงอยู่นั่นเองนะคะ แล้วก็ข้อ 4 ค่ะ นักเรียนอ่านงานเขียนนี้แล้วนะคะ ได้ข้อคิดเกี่ยวกับการซื้อสินค้าอย่างไร คำตอบก็คือไม่ควรซื้อสินค้าที่กล่าวเกินจริง หรือว่าสินค้าที่มีรูปลักษณ์นะคะ ภายนอกเนี่ยสวยงาม แต่ควรเลือกสินค้าที่มีคุณภาพและก็มีประโยชน์นะคะ ถึงจะสามารถซื้อสินค้านั้นได้นั่นเองค่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ ให้นักเรียนอ่านงานเขียนประเภทโน้มน้าวใจค่ะ ที่คุณครูเนี่ยกำหนดให้แล้วจากนั้นก็ตอบคำถาม วิเคราะห์และก็แสดงความคิดเห็นจากเรื่องที่อ่านค่ะ การเขียนเรื่องนี้นะคะ ปากกาตราหมูน้อยติดปีกนะคะ ให้นักเรียนวิเคราะห์ซินะคะ นักเรียนจะวิเคราะห์ได้เป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คุณครูโอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ